สวัสดีครับวันนี้ Pro Asset ยี่สิบสี่ เราจะพามาชมบ้านเดี่ยว สอง ชั้นหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยหก ตารางวา โครงการหมู่บ้านศรีกาญจน์ดอนเมืองสรงประภา สิบสาม นั่นเองนะครับ เป็นบ้านที่สภาพดีและมีพื้นที่ใช้สอยรอบๆบ้านกว้างขวางมาก จนทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนได้อย่างผ่อนคลายสบายใจเลยทีเดียวครับ เราเข้าไปชมในตัวบ้านพร้อมๆกันนะครับ ภายในตัวบ้านก็จะมีพื้นที่กว้างขวางตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณเลย บ้านหลังนี้จะมีห้องนอนทั้งหมด สี่ ห้องนอน เราจะพาไปชมทีละห้องกันเลยนะครับ เรามาดูห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างกันก่อนนะครับ ห้องนี้จะสามารถปรับเป็นห้องผู้สูงอายุที่ออกแบบเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยได้ด้วย หรือจะเป็นห้องทำงานหรือห้องอ่านหนังสือตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบ้านชั้นสองพร้อมๆกันเลยนะครับ ส่วนห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่ดูโอ่โถงแสนสบายเพราะมีห้องน้ำในตัว และมีระเบียงส่วนตัวที่หันหน้าไปทางทิศเหนือ ที่สามารถมองเห็นวิวสวนที่ร่มรื่นในบรรยากาศที่เงียบสงบเพียงแค่เอื้อมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามที่ขนาดกำลังพอดี ไม่เล็กหรือไม่ใหญ่เกินไป สามารถวางเตียงห้าฟุตได้แบบสบายๆเลยนะครับ พื้นชั้นบนทั้งหมดก็จะเป็นไม้ปาเก้แผ่นใหญ่ที่มีการปรับปรุงขัดน้ำมันทาสีใหม่ ลงเงาให้สวยงาม ดูสะอาดตาน่าอยู่มากๆเลยนะครับ ส่วนห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามก็จะใช้ห้องน้ำส่วนกลางร่วมกันครับ ส่วนพื้นที่ด้านนอกของบ้านหลังนี้ก็จะมีสนามหญ้าขนาดใหญ่ และมีศาลาไม้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ได้เหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติกลางเมือง ที่ทำให้คุณสามารถพักผ่อนกับต้นไม้ที่ร่มรื่นได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ นอกจากตัวบ้านที่น่าสนใจและน่าอยู่มากๆแล้ว บ้านหลังนี้ยังตั้งอยู่ติดกับถนนสรงประภา ที่มีร้านค้าร้านกาแฟหน้าหมู่บ้าน ส่วนการเดินทางถ้าออกจากหน้าหมู่บ้านเลี้ยวซ้ายเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ก็จะถึงจุดขึ้นลงทางด่วนศรีสมาน แต่ถ้าออกจากหน้าหมู่บ้านเลี้ยวขวาประมาณ แปด กิโลเมตร ก็จะถึงสนามบินดอนเมือง ถนนวิภาวดีรังสิต ที่สะดวกกับการเดินทางและครอบคลุมกับความสุขที่คุณต้องการเลยทีเดียวนะครับ ร้อยเศรษฐวิทย์โฟเราเชื่อว่าบ้านคือความสุขที่ทุกคนต้องการ หากสนใจบ้านเดี่ยว บ้านหลังใหญ่หลังมุม เนื้อที่ หนึ่งร้อยหก ตารางวา หมู่บ้านศรีกาญจน์พาร์ควิวหลังนี้ ติดต่อสอบถามนัดหมายชมบ้านได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะพาไปชมบ้านหลังไหนในทำเลไหน กดติดตามเราไว้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ